สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับไข่ปลาวาไรตี้ วันนี้เราจะมาเมาส์กันถึงเรื่องดวงชะตาในเดือนมกราคม ว่าวันไหนจะแซ่บวันไหนจะปัง วันไหนจะเฮง พร้อมกับเคล็ดลับดีๆของแต่ละวันไปฟังกันค่ะ เข้าสู่ไข่ปลาพยากรณ์ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ต้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต้องอารมณ์ดีเข้าไว้นะคะ อะไรที่ไม่สบายอกไม่สบายใจ ปล่อยวางลงบ้าง จะได้เฮงเฮงปังปังสมหวังดั่งใจ การค้าการงานอาจมีเรื่องต้องเคลียร์ต้องสะสางหน่อย สู้ๆนะคะ เด่นมากทางด้านการเงิน ท่านที่เสี่ยงโชคจะโชคดีมีชัย รับทรัพย์เหนาะๆแน่นอน โชคลาภเด่นที่สุด เฮงรับทรัพย์ต้อนรับปีใหม่แน่นอนค่ะ ความรักต้องระมัดระวังเรื่องคำพูด จะมีเกณฑ์กระทบกระทั่งกันนะคะ เบาได้เบานะคะ คนโสดรีบทำคะแนนหน่อยค่ะ ท่านที่หมายปองท่านอยู่ รับรองว่าจะเข้าตากรรมการ แต่มีเกณฑ์โดนแย่งชิง โดนตัดหน้า เรื่องความรักไข่ปลาเอาใจช่วยนะคะ เสริมดวงสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในเดือนนี้นะคะหมั่นเติมน้ำมันตะเกียงตามวัดหรือศาลเจ้าใกล้บ้านของท่านตามโอกาสค่ะ อธิษฐานดีๆ อะไรที่สะดุดติดขัดจะได้ราบรื่นสมหวังดังใจแน่นอนค่ะ บอกตรงๆ ผู้ที่เกิดวันจันทร์ ต้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ควรหมั่นสร้างบุญบริจาคทาน เมื่อมีโอกาสนะคะ เพื่อต่อยอดแต้มบุญ เพราะดวงชะตาของท่านเองในปีนี้ ต้องพึ่งบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บารมีครูบาอาจารย์ที่ท่านเคารพนับถือ เป็นประการหลังสำคัญส่งกำลังใจ เสริมพลังให้ท่าน ไม่ว่าหยิบจับสิ่งใดจะได้สำเร็จราบรื่นสมหวังดั่งใจแน่นอนค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของการค้า การงานและการเงิน ยิ่งขอยิ่งตั้งใจยิ่งสร้างบุญ ยิ่งได้รับในสิ่งที่ดีแน่นอนค่ะ ความรักช่วงระยะต้นปีนี้ สดชื่น สดใส แต่อย่าขี้งอน อย่าขี้น้อยใจนะคะ ยอมรับความเป็นจริงต่างๆที่คนรักเราเป็นให้ได้ จะสมใจยิ้มแก้มปริแน่นอนค่ะ คนโสดจะได้พบคนที่ถูกอกถูกใจ งานนี้ไข่ปลาว่ามีลุ้นแล้วนะคะ เสริมดวงชะตาในเดือนนี้ ปล่อยปลาค่ะ ทายชีวิตสัตว์เมื่อมีโอกาส อธิษฐานดีๆ สมหวังดั่งใจแน่นอน บอกตรงๆ ผู้ที่เกิดวันอังคาร ต้นปีพุทธศักราช สองพันห้ ร้อยหกสิบสี่ ถึงจังหวะแล้วโอกาสที่ดีแล้วนะคะ อะไรอะไรรอบตัวจะดูสดชื่นสดใส ทั้งด้านการค้าการงานจะเข้าที่เข้าทางมากกว่าที่ผ่านมาค่ะ เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน ยอดขายธุรกิจออนไลน์หรือออฟไลน์จะปังแบบไม่ทันตั้งตัว ท่านเองควรอย่างยิ่งที่จะปรึกษาปัญหากับผู้ใหญ่หรือผู้รู้ ท่านจะได้รับความเมตตาและได้รับโอกาสดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ พบเจอคนอุปถัมภ์ที่จริงใจค่ะ การเงินจะราบรื่นคล่องตัว แต่ต้องระมัดระวังอย่างหนึ่งนะคะ รับซ้ายจ่ายขวา ดังนั้นคุมเรื่องการเงินให้ดีสุขใจแน่นอน ความรักจะกุ๊กกิ๊กน่ารักมากกว่าที่ผ่านมานะคะ คนโสดรอยยิ้ม สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาค่ะ เสริมดวงสำหรับเดือนนี้ โดยการไหว้ขอพรศาลพระหลักเมือง อธิษฐานดีๆนะคะ กลับมาจะโชคดีเฮงๆปังๆแน่นอนค่ะ บอกตรงๆ ผู้ที่เกิดวันพุธ ต้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต้องหมั่นอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรและนางเวร กรวดน้ำแผ่เมตตาอย่างสม่ำเสมอนะคะ การงานการค้าจะต้องพึ่งแรงอธิษฐาน พึ่งการอุทิศบุญหน่อยค่ะ เพื่อให้อุปสรรคและปัญหาต่างๆหมดไปโดยเร็ว แต่เชื่อเหลือเกินว่าท่านเองมีความสามารถและพลังเพียงพอในการต่อสู้และอดทน สามารถคลี่คลายเคลียร์ปัญหาต่างๆได้อย่างแน่นอนค่ะ การเงินอยู่ดีๆจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือนะคะ ใจแข็งเข้าไว้ พิจารณาเอาเองค่ะ ว่าควรหรือไม่ควร โชคลาภพอมีหยิบจับให้ได้ชื่นใจได้บ้างนะคะ ความรักนิ่งให้ได้ใจเย็นให้เป็นมีเหตุผลให้มากนะคะ เสน่ห์ของท่านอาจจะทำให้ท่านเองปวดหัวก็ว่าได้ คนโสดระวังรถไฟชนกันหน่อยนะคะ ไข่ปลาเตือนแล้วนะ เสริมดวงชะตาในเดือนนี้ ตักบาตรพระสงฆ์สามรูป ห้ารูป ตามกำลังศรัทธาและจังหวะโอกาสของท่านค่ะ ตั้งใจกรวดน้ำดีๆ อธิษฐานดีๆนะคะ รับรองความปังบอกตรงๆ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี ต้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อาจจะต้องออกแรงเหนือกว่าชาวบ้านหน่อยนะคะ สู้ๆค่ะ พยายามตั้งสติ พยายามอย่าเข้าไปยุ่งเรื่องปัญหาของผู้อื่นนะคะ เน้นย้ำ ระวังเรื่องการเซ็นสัญญา เซ็นสัญญาค้ำประกันต่างๆ ออกหน้ารับแทนผู้อื่น ระวังมีปัญหาตามมานะคะ การค้าการงานไม่ค่อยราบรื่นตามที่ตั้งใจสักเท่าไหร่ การเงินต้องจัดสรรปันส่วนให้ดีค่ะ ระวังของมีค่าตกหล่นหรือสูญหาย มีเกณฑ์ต้องเสียทรัพย์ จากการซ่อมแซมหรือซื้อของใช้จำเป็น แบบกลืนไม่เข้าคายไม่ออกค่ะ ความรัก ระวังความจุกจิกกวนใจ เป็นต้นเหตุของปัญหานะคะ คนโสด รอจังหวะสักนิดค่ะ เสริมดวงชะตาในเดือนนี้ โดยการบริจาคโลงศพ หรือทำบุญผ้าขาวห่อศพ ให้แก่ศพไร้ญาติ ตามมูลนิธิการกุศลต่างๆ จะดีที่สุดบอกตรงๆ ผู้ที่เกิดวันศุกร์ต้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เริ่มเป็นคนใหม่นะคะ ลดความเอาแต่ใจ ลดความรั้น ลดความดื้อ ทางด้านความคิดลงเยอะๆค่ะ เปิดใจรับฟังคนรอบข้าง หรือเหตุผลของผู้ใหญ่บ้าง จะเลิศที่สุด จะดีที่สุด ความเอาแต่ใจของตัวเราเอง จะเป็นต้นเหตุของปัญหาทั้งปวง ระมัดระวังหน่อยนะคะ การค้า การงาน ต้องขอความเมตตา การช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือผู้ที่มีอำนาจมากกว่า เพื่อให้ปัญหาและอุปสรรคต่างๆ คลี่คลายในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ การเงิน ท่านเองรอคอยเรื่องการเงินและโชคลาภอยู่ ท่านมีเกณฑ์โชคดีกับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านของท่านนะคะ อาจได้รับความเมตตา หรืออาจจะได้รับโชค รอลุ้นกันค่ะ ความรัก ท่านที่มีคู่ครองหรือคนรักอยู่แล้ว ปรับความคิดเข้าหากันหน่อยนะคะ ส่วนคนโสด รอจังหวะสักนิดจะปังกว่านี้ค่ะ เสริมดวงชะตาในเดือนนี้ โดยการไหว้ขอพรพระประธานในวัดใดก็ได้ ในพระอุโบสถใกล้บ้านของท่าน ตั้งใจอธิษฐานดีๆ จะโชคดีสมใจบอกตรงๆ ผู้ที่เกิดวันเสาร์ต้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระมัดระวังเรื่องสุขภาพหน่อยนะคะ มีเกณฑ์การเจ็บป่วย รักษาตัวอย่างจริงจัง ดังนั้นถึงเวลาแล้วล่ะค่ะ ที่ท่านต้องหันมาดูแลสุขภาพของตัวเองเต็มรูปแบบ การค้าการงาน อาจมีเรื่องปวดหัวหน่อยค่ะ ห้ามเด็ดขาดในการออกหน้ารับแทนผู้อื่นในเรื่องของการเจรจา ออกหน้ารับผิดแทน ดังนั้น ปัญหาต่างๆอาจจะไม่จบลงง่ายๆ จะทำให้วุ่นวายใจได้ในอนาคต ห่างได้ควรห่างนะคะ กับเรื่องปัญหาของผู้อื่น จะโดนตัดหน้า แย่งชิงลูกค้า ดังนั้นควรจัดโปรโมชั่น พร้อมรักษาคุณภาพของตัวท่านเองให้ได้ เท่านี้ก็ไม่มีใครทำอะไรท่านได้แล้วล่ะค่ะ การเงินจะราบรื่นไร้กังวล แต่ก็ยังรับซ้ายจ่ายขวาอยู่นะคะ สู้ๆหน่อยนะไข่ปลาเอาใจช่วยความรักท่านที่มีคู่ครองหรือคนรักอยู่แล้วควรชวนกันไปพักผ่อนหย่อนใจสร้างบรรยากาศเก๋ๆกันบ้างนะคะจะได้สดชื่นสดใสแช่มชื่นมีความสุขคนโสดรอจังหวะสักนิดค่ะคนใกล้ตัวจะแอบรักแอบปลื้มมองให้ดีนะคะเสริมดวงชะตาในเดือนนี้ปล่อยปลาให้อาหารปลาจะเลิศมากบอกตรงๆรักไข่ปลากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับดีๆปังๆจากไข่ปลานะคะขอขอบคุณทอดมันปลาสุนทรีมีจำหน่ายที่ Big C ทุกสาขาร้านฮัดเช้ย Handmade สินค้าดีๆรอคุณอยู่ เอาความแต่ใจความอะไรนะนิ่งสงบสยบค่าความ จะได้ลดลงบั่นทอนลงไม่ได้ที่บั่นทอนนะน่ารักกว่ามากอด ฮะเดี๋ยวแป๊บแป๊บนึงนะเอาใหม่ใกล้บ้านเอาใหม่มันไหวเอาใหม่เนาะ จดเถอะเขียนเถอะอีดอกผู้ที่เกิดวันเสาร์ต้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ปีมึงน่ะมึงถ่ายแล้วมึงหันไปไกลๆเลยอีดอก
โอ๊ย
กินน้ำก่อนกดหยุดก่อน